วันนี้นะครับ เดี๋ยวพี่ต้นไม้มาตอบคอมเมนต์นี้นะครับ และก็อีกหลายคอมเมนต์คล้ายๆกันนะครับ เดี๋ยวจะตอบไปพร้อม ๆ กันเลยแล้วกันนะครับพี่ต้นไม้แบ่งออกเป็น 2 ข้อด้วยกันนะครับ เล่าให้ฟังก่อนนะครับ เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาพี่ต้นไม้ได้ไปส่งรถเกี่ยวข้าวแทมโก้ All New Pro ตู้แอร์ S Series S 9000 ที่ตำบลไผ่รอบอำเภอโพประทับช้าง จังหวัดพิจิตร คุณลูกค้าไหว้แม่ยานางเสร็จนะครับ ก็เอารถไปเกี่ยวข้าวนะครับ โดยมี 2 คันนะครับ คันแรกเป็นรถ All New Pro S 9000 ปี 60 และก็คันใหม่ปี 66 นะครับ ไปเกี่ยวคู่กัน นา 25 ไร่ เกี่ยวเสร็จภายใน 2 ชั่วโมง 2 คัน 25 ไร่ เสร็จภายใน 2 ชั่วโมงนะครับ เกี่ยวเสร็จพี่ต้นไม้ก็มาทำคลิปสัมภาษณ์เจ้าของรถคุณลูกค้านะครับ แล้วก็นำคลิปมาโพสต์นะครับ ก็มีคอมเมนต์ต่างๆ มากมายนะครับ ที่คอมเมนต์เข้ามานะครับ งั้นคำถามข้อแรกก่อนละกันนะครับ ที่ถามว่า 2 ชั่วโมง 25 ไร่เป็นไปได้เหรอนะครับ 2 ชั่วโมง 25 ไร่เป็นไปได้ครับ เพราะว่าอะไรครับ รถรุ่นใหม่ใน แทมโก้ All New Pro นะครับเขาเป็นรถรุ่นใหม่พัฒนาขึ้นมาใหม่เทคโนโลยีใหม่ เพราะฉะนั้นรถสามารถเกี่ยวสุด control ได้นะครับ และที่สำคัญไม่ร่วงหล่นเสียหาย เพราะเขาทำตะแกรงล่างที่เป็นรุ่นใหม่แบบใหม่ เป็นแบบเฉพาะของ All New Pro ที่เกี่ยวข้าวเร็วแต่ข้าวไม่ออก มันสามารถดันสุด control ได้นะครับ เพราะฉะนั้นรถเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับ มันถึงมีความต่างกับรถเทคโนโลยีเก่า เพราะฉะนั้นเกี่ยวได้อย่างแน่นอนครับ 2 ชั่วโมง 25 ไร่นะครับ อีกหนึ่งคำถามนะครับ ถามว่า อยากดูหน้าเจ้าของนาจังเขาจะรู้สึกยังไงนะครับ 2 ชั่วโมง 25 ไร่ ได้ข้าว 28 ตัน ข้าวเกินไร่ข้าวเกินนา อย่างเงี้ยชาวนาเขาโอเคไหมครับนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวครับ ชาวนายุคนี้เขาฉลาดนะครับเขาฉลาดนั่นหมายความว่าเกี่ยวรอยแรก ไปแหวกฟางเตะฟางกันดูอยู่แล้วนะครับ ถ้าเกิดเราพัฒนารถเกี่ยวที่มีคุณภาพนะครับ จะไปเกี่ยวตรงไหนพื้นที่ไหน อย่างไรก็แล้วแต่ชาวนาก็เลือกรถครับ เลือกรถเลือกคนขับนะครับ อันนี้มีส่วนนะครับ เพราะฉะนั้นเกี่ยวได้อย่างแน่นอนครับ